ครับ วันนี้นะครับอยู่วัดกุดน้ำคำนะครับ มาดูนะครับ ช่างจ่อยนะครับ ทำหางพญานาคนะครับ ที่วัดกุดน้ำคำนะครับ ช่างจ่อยครับ หันหน้ามาเบิ่งกล้องผมนะครับ เห็นแต่อันอยู่บ้านลุงพลครับ วันนี้มาเจอตัวจริงครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ช่างจ่อยนะครับ นะครับ ฝีมือดีนะครับ ปั้นอยู่อันหยังเกาะองค์แรกนะ วัดมโนรมแม่นบ่ครับ ได้ปั้นบ่
บ่ได้ปั้นครับ มีแต่เป็นลูกน้องเพิ่นครับ
อ๋อ ตอนนั้น อ๋อ ครับ ตอนนั้นน่ะเป็นลูกน้องเนาะ
ครับ
แต่ว่าได้ไปเฮ็ดอยู่เนาะ
ครับ
อยู่มโนรมเนาะ
ครับ เฮ็ดแต่โครงสร้างให้เพิ่น
ครับ ครับ อันนี้ได้จักมื้อแล้วครับ มานี่นะ
สองมื้อครับ
สองมื้อ สองมื้อครับ นี่ดูฝีมือนะครับ 2 วันนะครับ กำลังปั้นหางนะครับ สุดยอดนะครับ นี่คือนะครับ ช่างจ่อยนะครับ บ้านอยู่ไสก่อครับ
อุบลครับ
อยู่ไสก่อครับ
อุบลครับ
อยู่อุบลเนาะ อำเภอใดครับ
อำเภอวารินครับ
อ๋อ อำเภอเมือง ฝนตกนะครับ สัมภาษณ์ช่างจ่อย ไม่หันน้ำให้ผมเองดีกว่า ฝนตกนะครับ วันนี้นะครับ มากุดน้ำคำนะครับ มาดูช่างจ่อย ปั้นพญาปู่หยังก่อนเนี่ยนะ ปู่องค์ดำเนาะ ปู่องค์ดำนะครับ ครับ ครับ ปู่องค์ดำนะครับ นี่คือนะครับ ปู่องค์ดำนะครับ วัดกุดน้ำคำนะครับ ตำบลกุดปลาดุก มาพร้อมกับสายฝนนะครับ มาพร้อมสายฝนนะครับ วันนี้นะ หัวปู่องค์ดำนะครับ ปั้นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปั้นหางครับ วันนี้ช่างจ่อยนะครับ ช่างจ่อย ช่างจ่อยนะครับ ปั้นหาง ปั้นหัวปั้นหางก่อนนะครับ มือที่สองเนี่ยเนาะ สองมือนะครับ ปั้นหางนะครับ ขอให้ถูกหวยรวยล้านนะครับ ช่างจ่อย หันหน้า โผล่หน้ามาอีกนะช่างจ่อย ครับ ช่างจ่อยนะครับ คนรู้จักทั่วโลกนะครับ ดังมากนะครับ